ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกราบสวัสดีน้องๆหนูที่น่ารักทุกคนนะครับอยู่กับผม Roblox Mushroom นะวันนี้ก็จะพาลงดันเจียหาเพชรฟรีกันนะ มันจะได้ map หนึ่ง สอง เอ้ย20เพชรนะโอเค map หนึ่งก็ได้20เพชรตาละ20เพชร ตาละ20นาทีรี cooldown นะถ้าจะไม่ผิดโอเค เราไปเริ่มกันเลยนะ let's go เออลืมบอกไปนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ subscribe ติดตามให้พี่หัวเห็ดคนดีคนเดิมด้วยนะ ถ้าใครเจอก็ทักทายในเกมได้นะครับผม ก็ไปกันเลย let's go ก็ลืมบอกไปนะอีกอย่างหนึ่งก่อนไปรับชมเกมก็คือ เราต้องไปคนเดียวนะ ถ้าลงดันเจียก็คือเราจะเจอพวกลัทธิไม่เยอะนะ ถ้าไปหลายคนก็จะเจอเยอะขึ้นนะครับผม โอเคก็ไปรับชมกันเลยครับผม let's go bro โอเคก็มาอยู่กันในเกมนะ ก็ตัดไม้ก่อนเลย เราจะใส่ไฟ ให้ได้เยอะนะ แล้วก็เราจะวิ่งสุดขอบแมวไปหาถังน้ำมันกันนะ ยิ่งเราขยายอาณาเขตเยอะ ยิ่งเจอถังน้ำมัน มากเท่านั้นนะ เราจะไม่ต้องตัดไม้เยอะนะ ปามปาม กล่องกำกำ โอ้ได้ถุงนะ โอ้โห ไม่กำนะ จังหวะนี้ใครบอกกำนี่ โอ้โห ไม่ใช่แล้ว จะดับแล้ว กลางคืนก็เก็บไม้ไปฟาร์มเลยก็ได้นะ เพราะว่าคืนที่2จะไม่อันตรายกับตัวเรา ถ้าวันรุ่งขึ้นก็จะมี ของอะไรนะก็เราจะหากระต่ายนะกระต่ายกระต่ายกระต่ายเอาอยู่ไหนนะ เอากระต่าย โอเคได้มาพอดีนะ เราจะเอาขวานนะ อยู่มากกว่าเราจะเอานี่เลย โอเคจะได้ทึกๆหน่อยนะ โอ้ โรงพยาบาลนะ ขอไปเอายาก่อน มียาหรือเปล่า อุ้ยได้ถังแกลลอนนะ แล้วก็ถ่านหินเชื้อเพลิงนะ เราเน้นเชื้อเพลิงกัน ก็กลับบ้านก่อนก็ได้นะจังหวะนี้ไม่ต้องรีบนะเล่นคนเดียว นี่เจอลูกบอลวิถ่านหิน2ก้อนเลย ไม่ได้ต้องจัดการนะจังหวะนี้ เราจะเน้นเชื้อเพลิงก่อนนะ เดี๋ยวจัดของใหม่ก่อน โอ้โหเยอะจัด ขอเปิดกล่องไม้ก่อน เปิดได้หอกนะ เออ นั่นไง ได้หอกจริงด้วย โอเคป่ะ คือที่8นาทีก็จะมาบุกนะปับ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  อ้าว ขึ้นไม่ได้ดิ อ้าว ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกิดดีเลยทีเดียวนะ คุณนาย โอ้ย คุณนายแรงนะ คุณนาย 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 โอเค เรา ได้สร้อยมาแล้ว โอเค เราจะทำที่วาร์ปกันเลยนะ จุดวาร์ป เชียว ทำไม่ได้นะขาดนี้เราต้องไปลงดันเจียนกันนะ โอเค ผมไปลุยปราสาทกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมาหารไปให้พร้อมนะ เดี๋ยวลุย เพราะว่าหมานี่แหละอันตรายกว่าตัวเรา เฮ้ย ชึบ เฮ้ย ชุบปุ๊บ ระดับหนึ่งนะ มันก็จะ ไม่เท่าไหร่นะพวกนี้ อุ้ย ชุบปุ๊บ เอาชุบปุ๊บ อุ้ย ยังไม่ตายเหรอ เป็นไปเลย โอเค แล้วก็เหลือนี่นะ ฝั่งนี้นะ เรียกว่าสเต็ป สเต็ป คุณนาย อุ้ย มุมนี้ถือว่าแจ่มเลย มาอีกหน่อย กระสุนหมดแล้วนะจังหวะนี้ ดีเรายังมีปืนเลเซอร์นะ หน้าประตูครับ ขึ้นไปอีกหน่อย ก็จะมีฝั่งนี้ เฮ้ย หอก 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 หอกตีอะ หอกไล่ตีอะ แรง หอกเลยแรง มีฝั่งนี้นะ ตับคอ เฮ้ย ยังมีอีกนะ เฮ้ย ยังไม่อีกนะ ให้อาหารเราเกือบหมดนะ ทางที่ก็คาศัตรูมาด้วยก็ได้ เดี๋ยวหมดยัง หมดแล้วนะ โอเค เรามาลุ้นกล่องแดงกันเลยดีกว่า เฮ้ย ก่อนจะกล่องแดงขอกล่องเพชรก่อนเลย กล่องเพชร กล่องเพชร โอเค ก็ได้มา5อัญมณีนะ 4 5แล้วก็ได้เคี่ยวหมูป่ากับสร้อยอีก2อันนะแล้วเราจะไปทำ teleport มาข้างหน้านะ ก็ได้ทีละ5เพชรนะกล่องแดงมาลุ้นกันดีกว่า ได้อะไรเนี่ยกล่องแดงของเฟี้ยวๆโอ้ได้ลูกซองนะโอเค ก็ลูกซองเท่นะ อุ้ยแล้วมีเหล็กด้วยเหรอตรงนี้โอเค จะ reset ทุก20นาทีนะโอ้โหคือ20นาทีพี่ก็ต้องมาอีกเหรอโอเคแล้วจังหวะนี้ก็ใครขยันเล่นมีเวลาก็ได้นะแต่เก็บวันละ นี่แหละใครมีเวลาก็เรื่อยๆนะเปื่อยๆนะ โอเคผมคราฟกล่องอาวุธปืนมาแล้วนะ ในเวลาไปยิงพวกมันกันแล้วด้วยอาวุธลูกซองของเรานะ ลูกซองใช้20เลยนะโอเคเราต้องไปหาเหล็กนะวันนี้ เราไปหาเหล็กเรา ไปลงดันเจียกันเลยดีกว่า โอเคเรา teleport มาแล้วนะ
ก็เป็นระดับ2นะด่านต่อไป ลุยกันเลยดีกว่า
อุ้ย ดิ มาดิ เรียบนะ ปัง ปัง เย้เหมือนว่าประตูจะปลดล็อกแล้วนะ ใครมีเวลาก็ไม่ยากนะลงดันเจีย ผมได้ลูกซองไปแล้วไง เฮ้ยกำจัดง่ายด้วยลูกซองเนี่ยเดี๋ยวเราไปหากระสุนสู้เลยนะ ใช้หน่อยใช้หน่อย เออ ปั๊ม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  โอเคจะหมดแล้วนะ ไม่หมดแล้ว โอเคเปิดพอดีนะเลือดเราเหลือกระติ้งเดียวโอ้โหถือว่าโหดโหดมากโอเคเราได้เหล็กไปคราฟลูกซองนะ จังหวะนี้ก็จะมีสร้อยอยู่ตรงนี้ด้วยนะอย่าลืมเก็บมานี่หิน ไม่ใช่หินนะต้นไม้บางไอ้กี้พุ่มไม้นะก็ได้อีก5เพชรนะชิวๆแล้วจังหวะนี้ เก็บ4 5โอเคครั้งละ5เพชรนะ กล่องแดงนี่ขอเกาะแดงได้ไหม เกาะแดงได้ไหม เกาะแดงโอเคเกาะหนามสวยงามนะ โอเค ไปเจอกันที่ฐาน let's go ไปดันเจียรอบที่3กันเลยนะ เจ้าปูอุ้ย โอ้โหโอเค ได้น้องเลือดเลยทีเดียว โอเค เอาปืนเล็กเอาปืน เฮียเนี่ย เฮ้ยหมด อุ้ย จังหวะนี้ก็มีตัวอยู่นะ จังหวะนี้ ผมหิวนะโอเค ไปกลับบ้านก่อน ยื้อ ตาย ให้มันหมดไปให้มันหมดไป โดน2ทีร่วงโอ้แรงจัด เสียงประตูเปิดอะไรอย่างงี้ ของดีแน่เลย เอาเหล็กไปครับกระสุนก่อนเลยนะวันนี้ เพชรเหมือนเดิมนะ ที่ กล่องแดงนี่น่าจะเลื่อยไฟฟ้าแน่จังหวะนี้ ลูกซองอีกแล้ว มี2บอกนี่ ทำยังไงวะ มี2บอกก็ ถือไป1กระบอก นี่เอาวางไว้ดีเลย มาถึงวันที่49การต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะ ลุยดันเจียระดับ4นะ วันที่50พอดีนะ รู้สึกว่าจะมีบอสนะนี่ไง อุ้ย การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเลือดลูกซอง เฮ้ยมาเยอะ แตก 1 2ประมาณ3นัดนะตายแล้วก็ยังไม่ตายนะ2นัด ก็เราจะประหยัดกระสุนนะ ไอ้ลูกซองกำจัดหมู่กำจัดหมู่ โอเค หลบครับหลบ หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล ล่วงไป1นะ หมดนะกระสุนหมดแล้วนะจังหวะนี้ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายมันช่างยาวนานซะเหลือเกิน จังหวะนี้ก็ได้ปลดล็อกเรียบร้อย ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะ อุ้ยตรงนี้ อุ้ยบอสเหรอ บอสเหรอ อุ้ยจะแตกจะแตกจะแตก จะแตกแล้ว โอเคเราเคลียร์หมดแล้วนะจังหวะนี้ โอ้ ก็ยากเย็นเหมือนกันนะโอเค เราก็ได้เหล็กมานะตรงนี้ก็ไม่ต้องไปฟาร์มไหนนะก็ ลงได้4ครั้งนะก็ได้20เพชรนะต่อ map หนึ่ง แล้วก็ไม่รวมที่เปิดกล่องได้อย่างละเพชรละเพชรเพชรนะ นี่ โอเคก็มาเปิดกล่องแดงนะไม่ได้อะไรมาลุ้นกันเลยดีกว่า อะไรโอ้เครื่องเลื่อนเนี่ยเครื่องเลื่อยนะ โอเคผมก็จะเอาใส่เข้าไปเลย จังหวะนี้ ก็ไล่เก็บเหรียญนะ เก็บเหรียญให้หมด
โอเคหลังจากที่ลงดันเจียครบทั้ง4ด่านแล้วก็มาเตะๆในเมืองหิมะนะก่อนจะจบคลิปจังหวะนี้ ก็ขอทุกคนฝากกดไลค์ Subscribe ในการลงดันเจียในการครั้งนี้ด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โหโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะทุกคนจุ๊บจูจุ๊บบูจุ๊บบูไปแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้พี่เห็ดคนดีคนเดิมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้พี่เห็ดคนดีคนเดิมเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพี่หัวเห็ดด้วยนะครับผมจุบูจุบู